พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ในที่สุดพระเจ้าจะทรงทำให้ประชากรของพระองค์ได้พำนักในซิโยน เพื่อเขาทั้งหลายจะไม่ต้องร้องไห้อีกต่อไป และเรื่องนี้ยังได้เป็นมาจนถึงปัจจุบัน เพราะพระเจ้ายังทรงประทานพระเมตตาสำหรับความบรรเทาให้เราอยู่ตลอด พร้อมกันนี้พวกเขาจะได้มีชีวิตสู่ความศักดิ์สิทธิ์ด้วย หากพวกเขาได้มั่นคงในการสรรเสริญภาวนา และดำเนินชีวิตด้วยความรักอย่างสมบูรณ์ ในช่วงเวลานั้นเขาทั้งหลายต้องรับความยากลำบากเป็นประจำ ไม่ต่างจากการกินอาหารและดื่มน้ำในชีวิตประจำวัน แต่สิ่งที่พระคัมภีร์ต้องการจะสอนคือ ความยากลำบากในเรื่องของการกันดารอาหารนั้น ไม่ใช่การตัดสินลงโทษ แต่การที่ประชากรจะต้องขาดจากการได้รับพระวาจาต่างหาก ที่จะเป็นความทุกข์สาหัส เพราะพระเจ้าทรงเป็นชีวิตของเขาทั้งหลาย ดังที่พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงชีวิตของประชากรที่ได้ทำผิดพลาด และนำสู่ความยุ่งยากวุ่นวาย จนต้องหลุดจากการสัมพันธ์กับพระเจ้า พวกเขาได้รู้สึกว่าพระองค์ทรงซ่อนอยู่ แต่บัดนี้ตาของเขาจะได้เห็นและหูจะได้ยิน สิ่งต่างๆนั้นจะเป็นไปเพื่อเขาจะได้รับรู้ถึงหนทางที่จะนำสู่ความชอบธรรม ที่จะนำความสุขมาให้ตลอดไป ซึ่งหนทางที่จะเกิดขึ้นได้ก็อาศัยคำแนะนำของมิตรและศาสนบริกรที่ซื่อสัตย์ มีมโนธรรมที่ดีพร้อม ทั้งมุ่งมั่นแสวงหาพระเจ้า ซึ่งจะช่วยให้ไปถูกทางในเวลาที่สงสัย ทุกสิ่งเป็นไปในทางที่ดีและมีความสมบูรณ์ พระองค์ทรงจัดการเรื่องต่างๆให้ รวมถึงการเยียวยารักษาจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายที่เขาเคยถือปฏิบัติ ประชากรจะได้รับเมื่อพวกเขามีการชดเชยใช้โทษบาปอย่างจริงใจ ดังนั้นคริสตชนจะเปลี่ยนแปลงกลับใจได้ด้วยพระอานุภาพแห่งพระหรรษทาน มีความยำเกรงและรักพระเจ้า ที่จะทำให้เขาได้รับผลอันอุดมจากพระหรรษทาน และผลของพระหรรษทานจากพระจิตเจ้าจะแผ่ไปอย่างที่ซึ่งมีความทุกข์ข้นแค้น ดังที่อิสยาห์ได้พูดบรรเทาใจ และทำให้ประชากรทั้งหลายมีความยินดี คริสตชนก็จะได้รับผลจากความบรรเทาและมีความสุขชื่นชมยินดีเช่นกัน โดยเฉพาะในปัจจุบันที่เราอาศัยแสงสว่างจากข่าวดีแห่งพระวรสาร ที่พระเยซูเจ้าผู้ที่เราเตรียมรับเสด็จพระองค์จะทรงนำมาสู่โลก เรื่องนี้จึงเป็นแสงสว่างและความยินดีสำหรับทุกคนที่กำลังมีสภาพจิตใจแย่ พระองค์จะทรงเยียวยารักษาตามที่อิสยาห์ได้บอกถึงการที่พระเจ้าทรงกำหนด และพระองค์นั้นจะทำให้บาดแผลของประชากรหายไป วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้เตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าอย่างดี เพราะพระองค์ทรงนำความยินดีและสันติสุขมาสู่โลก
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับถึงแล้วนั้น เป็นชีวา หันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด